ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เรามาพูดถึงหลวงปู่ผานะครับวัดเดือยไก่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับหรือว่าหลวงปู่ผาโกสโลนะฮะ
ค่ะ
ครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ พระครูวิรุณสุตอ่าพระครูวิโรจน์รัตโนบลนะครับ
พระครูวิโรจน์รัตโนบล ค่ะ
นะฮะ
ก็คือว่าพระครูวิโรจน์รัตโนบลเนี่ยท่านก็เป็นสายทางสำเร็จลุน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์โด่งดังที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานหรือว่าดังที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ เหรียญท่านกระไหลเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับถ้าสวยๆเนี่ยสี่ถึงห้าแสนบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
รุ่นแรกนะคะ
รุ่นแรกรุ่นแรกนะเหรียญทองแดงนะเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบล
ค่ะ ค่ะ
เหรียญหลักอันดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังก็จะเป็นลูกศิษย์ทางสายพระครูวิโรจน์รัตโนบล
ครับ ครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คำบุตติโตหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะอันนี้สายตรงเลยนะครับเป็นลูกศิษย์โดยตรงนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และหลวงปู่ผา
ค่ะ
ก็เป็นศิษย์สายตรงนะครับ
ค่ะ เพราะว่าหลวงปู่ผาก็อย่างจริงๆยุคท่านก็พอๆกันกับหลวงปู่คำบุ แต่ว่าหลวงปู่คำบุเนี่ยท่านละสังขารแล้วนะคะอายุก็คือใกล้เคียงกันเลยแก่งกับหลวงปู่เก่งด้วย
ครับผม
ก็คือว่าอยู่ใน
ครับ
เอ่อ ยุคเดียวกันใช่รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันยุคเดียวกันฮะอายุ
ใกล้เคียงกันห่างกันปีสองปีเอง
ใกล้เคียงกัน นะครับหลวงปู่เก่งนี่ก็เป็นผู้น้องหลวงปู่คำบุ
นะคะ ค่ะ
นะฮะ
ห่างกันปีปีกว่าๆค่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกนะหลวงปู่เก่งเนี่ยเป็นพระที่ ล่วงรู้อะไรได้เหมือนกันนะฮะท่านไปนั่งพุทธีพุทธาเทวาภิเษก
ค่ะ
นะครับวันนั้นครั้งแรกที่ไปเจอกันหลวงปู่ผา
ค่ะ
ครับต่างคนต่างนั่งกันนะฮะพอนั่งปุ๊บ
ค่ะ
หลวงปู่เก่งลุกจากที่นั่งเลยนะฮะลุกจาก
ค่ะ รู้จักอาสนะ
อาสนะที่กำลังปลุกเสกวัตถุมงคลนะท่านลุกจากพิธีนะ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาเดินเข้ามา มากราบหลวงปู่ผาแล้วมาพูดคุยกันเลย
ค่ะ อืม เหมือนกับนั่ง นั่งฌานใช่ไหมคะ
นั่งนั่งนั่งกันนั่งฌานกันสักพักแล้วก็ลุกขึ้นเลยหลวงปู่เก่งขึ้นมาคุยเลย
นั่งสมาธิ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กราบเพราะหลวงปู่เก่งเนี่ยผมตั้งแต่ เป็นลูกศิษย์ท่านมาผมเห็นท่านยังไม่เคยเข้าไปกราบพระองค์ไหนนะ
ใช่ค่ะ
และท่านที่ยอมรับพระองค์อื่นยากนะ
เอ่อ หลวงปู่เก่งท่านค่อนข้างดุนะคะแล้วก็กิจของสงฆ์หรือว่าในข้อปฏิบัติเนี่ยท่านค่อนข้างเคร่งครัด
ดู ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ เอ่อ ค่อนข้างเหมือนกับว่ากับพระสงฆ์รูปอื่นเนี่ย
ใช่ครับ
ท่านจะไม่ ไม่ค่อยพูดถึง
ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าน้อย น้อยรูปมากที่ท่านชมนะคะ อย่างหลวงปู่ขุนท่านก็ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็อย่างหลวงปู่ผาท่านลุกไปกราบเลย
ใช่ครับ
นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปนะคะ หลวงปู่ผาโกสโรนะคะ แฟนรายการอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ
ใช่ครับ
ท่านไหนที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีหรือว่ามีทริปที่จะไปอุบลนะคะเพราะว่าหลายๆท่านพอเป็นแฟนรายการแล้วอย่าง
ครับ
เอ่อ เอ๊ะ คุณพี่อะไรนะ ที่ไปประจำเวลาดูรายการเนี่ยแกจะโทรมาหายี่หวาแล้ว
ครับ
ว่า จะไปหาหลวงพ่อนี้ไปทางไหนนะคะ เพราะว่าเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะ หลวงปู่หนึ่งที่ยี่หวานจะแนะนำเลยนะคะว่าแวะถ้าได้มีโอกาสแวะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ คือเส้นทางเดียวกันนะฮะพอแวะอ่าไหว้หลวงปู่เขียนเสร็จก็ถ้ามาจากอุบลก็ไหว้หลวงปู่ผาแล้วไปหลวงปู่เขียน
ค่ะ
มาจากศรีสะเกษก็เข้าหลวงปู่เขียนแล้วค่อยมาหลวงปู่ผา
ค่ะ คือขึ้นอยู่กับเส้นทาง
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีพระเกจิอาจารย์หลายรูปนะคะที่น่าเคารพเลื่อมใสเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชม อย่างน้อยใช้เวลาสักสองวันหรือสามวันจะได้ครบถ้วนนะคะ
ใช่ครับ
อย่างหลวงปู่ขุนก็ควรแวะไป
ครับ
นะคะ ก็พี่ธนสารยังบอกว่าอยากไปอุบล แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาเวลาดีๆหน่อย
ครับ เพราะหลวงปู่ผาเนี่ย พอถ้าจำฟาร์มได้ก็บวชบวชเนรเลยนะฮะบวชเนรอายุ
ค่ะ
ไม่กี่ขวบนะฮะไม่ถึงสิบขวบหรือสิบกว่าขวบผมจำไม่ได้นะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บวชพระเลย
ใช่ค่ะก็คือ
นะครับก็จำความได้เลยว่า
ปกติเวลาพรรษาเขาก็จะนับอายุบวชพระนะคะก็คือว่า
ใช่ครับบวชเนรไม่นับฮะพอครบอายุบวชก็บวชเป็นพระเลยฮะ
ใช่ค่ะ ท่านก็บวชเป็นพระจนถึงปัจจุบัน
ไม่สึกออกมาเลยนะฮะหลวงปู่ผานี่อยู่ตั้งแต่เป็นเนร
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ไม่สึกเลยฮะแล้วก็คืออ่าลาจากเนรมาเป็นพระเลย
ค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ
นะครับ
เก้าสิบสี่
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปที่น่าเลื่อมใส
ครับ
แล้วก็ท่านเก่งตามประวัตินะคะ ก็คือว่าตั้งแต่ยังอายุไม่มาก
ครับ
ท่านก็ขี่ม้านะ ยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาการโดยสารหรือว่าพาหนะเนี่ย
ครับ
เรื่องขับรถขับลาเนี่ยต่างจังหวัดจะยังไม่ค่อยมี
ครับ
นะคะ ท่านก็ขี่ม้าไปรักษาคนนะคะเพราะว่า
คือสมัยก่อนนะเดี๋ยวเลยผมย้อนฟาร์มอีกนิดนึงคุณยี่หวาคือคนสมัยก่อนนะยุคสมัยท่านเนี่ย
ค่ะ
ปอบเยอะ นะครับพวกสางเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเนี่ยมันเยอะนะครับบางคนก็โดนผีเข้า
ค่ะ
นะครับบางคนโดนเจ้าเข้าสิงโดนอะไรคือแบบวิปลาสไปมั่งแบบ
ค่ะ
คือ
เหมือนเสียสติ
เสียสติเนี่ยก็จะมานิมนต์หลวงปู่ผานี่ไปเหมือนกับนิมนต์หลวงปู่เก่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ท่านอยู่คนละอำเภอกันไงค่ะ
นะครับท่านก็จะขี่ม้าไปใช่แต่อยู่คนละอำเภอกัน
อยู่ไกลกันอยู่
แต่ลักษณะพุทธลักษณะเดียวกัน
ใช่ค่ะ ท่านก็จะเก่งทางด้านเกี่ยวกับ เอ่อ เป็นหมอธรรมด้วย ก็คือว่าเกี่ยวศึกษาเกี่ยวกับเรื่องยา
ใช่ครับ
เรื่องสมุนไพรนะคะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับทางสายเวท เพราะว่าท่านมีอาจารย์เป็นฆราวาสนะคะ
ครับ
เอ่อ ถ้าหยอจำชื่อไม่ผิดเนี่ย พ่อหมอธรรมเฮือง
ครับ
ซึ่งเป็นที่โด่งดังในยุคนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องการ
ครับผม
เอ่อ แก้คุณไสยนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าพวกผีเข้า
ฮะ
หลวงปู่ก็ไปเรียนอยู่เป็นปี
ครับผม
นะเพื่อจะได้ศึกษาวิชาแล้วก็ถือว่าท่านเนี่ยเก่งทางด้านเกี่ยวกับสายเวทเลย
ใช่ครับ
เป็นที่มาของหลวงปู่ผาผีย่านนะคะแล้วที่สำคัญเลยคือเอกลักษณ์ของท่านอย่างที่บอกไปว่ามีคดกายสิทธิ์ที่กลางหน้าผาก
ครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
ครับ
ทำไม่ได้นะ ไม่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนมีเซนส์อ่ะ อันนี้เป็นเป็นเฉพาะคน
ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับ
นะคะซึ่งหลวงปู่ผาเนี่ยท่านมีตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เปิดให้เช่าบูชาเหรียญ
ครับ ครับ
นะคะ เหรียญอย่างชุดกรรมการเนี่ยยี่หว่าที่ย้ำชุดกรรมการเพราะว่าจะหมดแล้วนะ คุณผู้ชมมี สามสิบสอง ชุดนะคะ ชุดละ ห้ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นชุดกรรมการเบญจภาคี ประกอบไปด้วย ห้า เหรียญนะคะ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ หนึ่งเหรียญ นวาหน้ากากทองคำ หนึ่งเหรียญ เป็นหน้ากากทองคำแท้นะคะ ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญที่เป็นหน้ากากเงินเนี่ยจำนวน สาม เหรียญ จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองฝาบะ แล้วก็เนื้อสำริด เป็นสำริดโบราณนะคะ ทั้งหมด ห้า เหรียญเนี้ยในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท
ครับผม
นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเนื้อทองแดงให้เช่าบูชานะคะ เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เนื้อทองฝาบาท สองร้อย บาทนะคะ ส่วนเนื้อสำริดโบราณก็เหรียญละ สองร้อย บาท คุณผู้ชมลองเอ่อเรียกได้ว่าสอบถามรายละเอียดว่าชอบเป็นเนื้อไหนนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงนะคะ อย่างเนี้ยสำริดโบราณ สองร้อย บาทเท่านั้น จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ ส่วนเนื้อนวโลหะนะคะ จัดสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ ห้าร้อย ค่ะ ส่วนเนื้อทองฝาบาทนี่ สองร้อย อ่ะ ราคาไม่สูงนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม
เหรียญเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อทองแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็เนื้อเงิน เนื้อเงินเนี่ยบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สร้าง หนึ่งร้อยแปด เหรียญนะคะ ส่วนชุด เอ่อ เป็นชุดเงินลงยานะคะ ชุดเงินลงยาเนี่ย สามเหรียญนี้นะคะ คุณผู้ชมเช่าบูชาในราคา ห้าพัน บาทนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าเขาไม่ได้มีให้คุณผู้ชมได้บูชาแยก เพราะว่าปกติเงินลงยาเนี่ย เอ่อ อย่างน้อยต้องเหรียญละ สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมเช่าบูชาทั้ง สาม เหรียญนะคะ ในราคา ห้าพัน บาทเท่านั้น จัดสร้างแค่ ห้าสิบเก้า ชุดนะคะ สนใจลองโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ส่วนเนื้อทองคำเนี่ยสร้างแค่ เก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ บูชาในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับผมนะฮะ
นะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้ เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับน้ำหนักน่าจะไล่เลี่ยกับอ่าเหรียญของหลวงปู่เขียนเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรสมปรารถนานะเหรียญเท่ากันเหรียญประมาณเท่ากันนะครับ
ค่ะ สมปรารถนา ค่ะ ลักษณะใกล้เคียง
แต่เหรียญสมปรารถนานี่จองหกหมื่นห้า
อืมค่ะ
ห้าสิบเก้าเหรียญนี่หมดเลย
ค่ะ
นะครับแต่เหรียญหลวงปู่ผานี่เก้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำหนักน่าจะเท่ากัน
อืมค่ะ
นะครับสี่หมื่นห้าเท่านั้นเองสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับผมนะฮะ
ค่ะ นะคะ สนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับก็เช่นเคยนะครับขอการันตีสำหรับทองคำนะฮะ
ค่ะ
ต้องเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
นะครับถ้าคุณผู้ชมได้รับเหรียญไปแล้วเอาเหรียญไปเช็คนะฮะแล้วไปเช็คเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรายินดีคืนเงินผมยินดีคืนเงินรายการตามเซียนส่องพระนี่คืนเงินได้เลย
ค่ะ
นะฮะเราพูดกันต่อหน้านี่เลยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะไม่อ้างเลยเปอร์เซ็นต์ไปเช็คมาแล้วเนี่ยอาจารย์กบมันได้แค่
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารับเงินไปเลย
เอ่อรายการเราลงใน YouTube ด้วยสามารถชมย้อนหลังแล้วนำนำท่อนนี้มาใช้ได้โดยที่ไม่ไม่ต้องอัดไว้นะคะสามารถเช็คในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับ
แล้วเหรียญไม่ต้องนำมาคืนนะคะรับสตังค์คืนแต่ว่าเหรียญคุณผู้ชมเก็บไว้เลย
นะฮะ ใช่ครับ ครับผมนะฮะอย่างเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อคูณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนื้อทองคำเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
บางองค์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบเจ็ดเลยนะฮะเปอร์เซ็นต์สูงกว่า
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะเน้นเรื่องเปอร์เซ็นต์จะขอทั้งวัดเนี่ยการจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญทองคำเนี่ยขอเป็น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ให้เป็นมาตรฐานสากลโลกเนี่ยคือคนที่ก็ถือทองคำมาแล้วเนี่ยอนาคตไงก็เป็นทองคำ
ใช่ค่ะ
ไม่ยุคสมัยก่อนนะทองคำพอถือไว้เนี่ย พอมาเช็คแล้ว
วัตถุมงคลค่อนข้างเอ่อใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มั่งหกสิบเปอร์เซ็นต์ มั่งทองคำ
แต่อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นะ จริงๆแล้วก็คือว่า
ครับก็คือทองคำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เขาเขาบอกว่าทองคำนะแต่เขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทางรายการตามเซียนทองคำทองพระเนี่ยบอกว่านี่คือทองคำแท้นะครับแล้วเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นเปอร์เซ็นต์ของทองคำแท่งเป็นมาตรฐานโลก
นี่คือชัดเจน นี่คือความชัดเจน ฮะ
ค่ะ
แต่เราไม่ใช่พูดว่านี่ทองคำนะครับคือเหรียญทองคำแต่คุณผู้ชมไปเช็คแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอคุณผู้ชมจะไปฟ้องเนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทองคำครับผมไม่ได้บอกว่ามีอะไรเนี่ยก็เป็นทองคำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่นี่คือผมบอกคือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรายินดีการันตีไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะฮะก็ขอฝากไว้สำหรับหลวงปู่ผาโกสโลครับ
ค่ะ
ขอพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ